อันนี้ขอเป็น word แล้วกัน
ขอเป็น
เป็น word แบบสมมุติว่าพูดอ้าปากเป็นแบบเป็นคำหนึ่งแต่ว่าเราสามารถพูดคำไหนก็ได้นะ เอาไหม
ได้ครับ อ่า
ทำปากก่อนสมมติอ่ะพี่ทำปากนี้
อ่า
เราก็ไปตีความกันเองว่าพี่พูดว่าอะไร
โอเคครับอ่ะเต๋ทำปากเลยเดี๋ยวพี่อ่านปาก
นะฮะ หนึ่งสองสาม
สบายสบาย
อีกทีหนึ่งนะหนึ่งสองสามอ่าตอนนี้ไม่รู้คุณไม่รู้อยู่แล้วว่าเขาพูดคำว่าอะไร อยู่ที่คุณแล้วคุณคือนักพากย์เพราะฉะนั้นครับ I make the face you make the fa- the sound หนึ่งสองสาม
ทำป้าย
อ้าว
ไม่ใช่
เอา
อยู่อยู่อยู่ดีๆก็จะกินน้ำลำไยหมดแก้วซะแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ตีพูด
โอ้เติมน้ำตาลกันเต็มๆเลย
ตีพูดว่ากำแบ้
กำแบ
เออกำแบรู้จักปะรู้จักกำแบปะ
กำกำกำแบ
เออกำแบ
ตีพี่พูดจริงนะ
คือ
มันเป็นคำพี่อ่ะเขาพี่รู้จักคำนี้ แต่คงไม่มีใครเอาอยู่ดีมาพูดกัมแบ
<laughs> ก็นึกขึ้นได้แบบอยากเล่นมาเลยก็พูดว่า
อ๋ออยากเล่นกัมแบ
อ๋อ
โอเค เอาต่อไปต่อไป
โอเคดูปากพี่นะ
ป๋ออ่าไปหนึ่งสองเอาละแน่นอนรู้เลย ตีเห็นรู้เลยว่าป๋อพูดอะไรและหนึ่ง
เออ
สองสาม
แม่เปิ้ล
ฮะ
<laughs> เดี๋ยว
อะไรคือแม่เปิ้ลคะลูก
เออใช่
What is แม่เปิ้ลคะ
เออ ชื่อชื่อชื่อแม่ผมครับ
เขาขอแม่
ไม่แต่ก็ดีนี่ก็ถือว่าเป็นการเรียกชื่อแม่ไง
เออ
ก็ปกตินี่
ใช่ป่ะ
เออไม่ใช่
อ้าว
ไม่ใช่พูดว่าอะไรอ่ะ
แบกำแบ
แบกำแบ
เออ
ไม่น่าเชื่อนะ พูดสามพยางค์แต่เสียงเหลือสองแต่แต่ให้ความหมายเพียงหนึ่งนี่
<laughs> ไม่ใช่อ่ะ
ลึกคุณเป็นคนลึกมาก
มันเรามองมุมข้างไงเมื่อกี้เรามองไม่เห็น
อ๋อ
เออ
งั้นอันนี้ครั้งสุดท้าย
เออ
ครั้งสุดท้ายหันหน้าให้อีกคนหนึ่งได้เห็นปากชัดๆด้วยมาถ้าพร้อมหนึ่งสองสาม
ได้เลย
เอาอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม
อ๋อรู้เลย
รู้เลยรู้เลยหนึ่งสองสาม <laughs> หนึ่งสองสาม
หิวข้าว
อ๋อ
เออ
ใช่ไหม
เออหิวข้าว
ใช่
ผมว่าเริ่มไม่ใช่เกมละ
เออ ใช่
ต้องหาต้องหาอะไรให้ตีกินด่วนๆแล้วตอนนี้
อ่ะเดี๋ยว
น่าจะหิวแล้วแหละงั้นเรามาจับกันเลยไหมคะ
ต่อไปตาป๋ออีกรอบหนึ่ง
อ่าอ่าโอเค
สุดท้ายแล้วมาป๋อพี่คาดหวังนะพี่คาดหวังมากทุกคนครับและนี่คือคำครับที่เรากำลังจะได้เห็นรูปปากของน้องชายสุดที่รักของผมที่เป็นที่ที่ทุกคนคาดหวังได้
เออ อ่า
น้องป๋อเชิญทำหน้าครับ
ฮะ
เหมือนเป็นการเอาคืนอะไรบางอย่างเหมือนได้กินอะไรบางอย่างขึ้นมาเหมือนนี่ไงกินอะไรขึ้นบางอย่างขึ้นมา
现在好像是在
ถ้าพร้อมแล้วครับทำหน้าและเสียงพร้อมกันในสามสองหนึ่ง
报仇
แม่ปุ๊
อะไรกันครับเนี่ย เป็นการเรียกชื่อของคุณแม่แบบข้ามกันอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ เออผมหล่อชื่อแม่ผม
嗯，互相叫互相的妈妈的名字。
<laughs> หล่อชื่อแม่ผม
哦，他叫他妈妈，他叫他妈妈。
feel แบบแม่เขาแม่เธอแม่เรา feel นั้นไหม
啊，他叫他妈妈就是我妈妈，他叫他妈妈就是我，也是我妈妈的意思就是这样子。
เออ เออ เธอหล่อชื่อแม่ผม
你妈是我妈，我妈是你妈，是这样子的，意思就是这样的咯。
ไม่เป็นไรเรามาสู้ กันดีก ว่า
Your mother is my mom, your mom is my mother 好，对。Okay, let's go, let's go for the
มาเล่นเล่นจับ